สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวของที่อยู่ในกล่องนี้นะคะ เป็นกล่องป๊อปคอร์นที่เราได้มาจากโรงภาพยนตร์ เราไปดูเรื่องมินเนี่ยนภาค 3 นะคะ ออกโรงวันที่ 15 มิถุนายนค่ะ ดูของกันเลยนะคะ ชิ้นแรก เป็นไม้ปิงปองค่ะ แชมเปี้ยน เห็นไหม แดงกับดำนะคะ ชิ้นต่อไปค่ะ นี่ สวยมากๆเลยค่ะ เป็นไม้ที่โรงเรียนนะคะน่าจะสวย ชิ้นต่อไปค่ะ มีไม้ปิงปองแล้วก็ต้องมีลูกปิงปอง 2 ลูกเลยนะคะ ลูกละ 5 บาทเองค่ะ ถูกมากๆเลย ต่อไปค่ะ กระเป๋าตังค์มี 2 สีค่ะ หมดแล้วค่ะ รีวิวของวันนี้นะคะ คือ แก้วมินเนี่ยนค่ะ เห็นไหม มีรูปมินเนี่ยนอยู่ข้างบนด้วย เหมือนกับอันนี้เลยนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ